สวัสดีครับ สารพัดคลิปมาถึงขั้นตอนการรีเซ็ตชุดเรือนลิ้นเร่งใหม่นะครับ การรีเซ็ตชุดเรือนลิ้นเร่ง จำเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า เท่าที่เคยเจอนะครับ อยู่ๆมันก็เป็นนะครับรถบางคันนะครับบางคัน เข้ามาสตาร์ทติดยากเบาไม่ได้ออกทะเลออกอาการต่างๆนานานะครับ ไม่ต้องไปพยายามปรับรอบเดินเบานะครับ ต้องรีเซ็ตอย่างเดียว รีเซ็ต ข้อควรระวังนะครับข้อควรจำนะครับ ก่อนที่จะรีเซ็ตจะต้องลบข้อมูล ข้อผิดพลาดในหน่วยความจำของ อี ซี เอ็ม ออกให้หมดนะครับ ลบแบบอย่างคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับตอนที่เก้าหรือตอนไหนครับ เมื่ออะไรพร้อมเสร็จสรรพแล้วค่อยมา ถึงจะสามารถที่จะรีเซ็ต ชุดเรือนใหม่นะครับเพื่อจะทำให้เซ็นเซอร์ต่างๆทำงาน match กันกับ หน่วยความจำ อี ซี เอ็ม นะครับ เมื่อคำสั่ง สั่งไปอย่างไม่ทำตามนะครับ ข้อมูลมันไม่ตรงนะครับก็จะ อี ซี เอ็ม ก็จะงงนะครับก็คือมาตั้งศูนย์มันใหม่นะครับให้มันทำงาน match กัน นะครับซึ่งมัน เกิดขึ้นจริงๆนะครับเท่าที่เจอ ด้วยความเสียดายตอนแรกไม่กล้านะครับไม่กล้าที่จะทำผมกำลังจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับทำได้เลยตามขั้นตอนนี้นะครับ อย่าให้ลูกค้ากลับบ้านไปแล้วเราจะมาเสียใจภายหลังนะครับ ทำไปเลยครับไม่ไม่พังไม่เกิดการเสียหายใดๆนะครับถ้าทำตามขั้นตอน ตามคลิปต่อไปนี้นะครับ มั่นใจนะครับว่า ลบ ข้อผิดพลาดออกจากหน่วยความจำหมดแล้วนะครับ แบตเตอรี่ดีสาย ไม่ขาดไม่มีมันมัน โชว์รหัสอะไรก็ตรวจเช็คด้วยก่อนที่จะลบนะครับ สมมติว่าทุกอย่างพร้อมนะครับ ขั้นตอนก็คือถอดหาขั้วตรวจสอบให้เจอนะครับฟังผมพูดก็ได้นะครับไม่ต้องไปอ่านนะครับ ถอดคอนโซลบังลมต่างๆหาขั้วตรวจสอบให้เจอนะครับพอเจอแล้วเปิดฝาขั้วตรวจสอบออกเสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปนะครับ หากไม่มีก็อย่างที่พูดบ่อยๆก็คือ ใช้สายไฟบ้านนะครับขนาดเหมาะพอเหมาะเล็กๆนะครับสายแข็งสายเดี่ยวนะครับ สายทองแดงสายเดี่ยวรู้สึกจะเป็นขนาด ขนาดเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ มันจะมีขนาดเล็กพอดีอยู่ พอดีเสียบนะครับช็อตสายนะครับหากไม่มีเครื่องมือพิเศษช็อตสายสีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับ ที่ขั้วตรวจสอบนะครับ ปิดกุญแจก่อนนะครับก่อนทำงานปิดกุญแจให้เรียบร้อยนะครับ ช็อตสายเสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปถอด ปลั๊กเซ็นเซอร์นะครับปลั๊กเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ นี่สมมติว่าขั้นตอนแรกเราเสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปแล้วนะครับ ขั้วตรวจสอบเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็จะอยู่ประมาณช่วงคอรถนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับก็อยู่ติดเสื้อสูบ หันหน้าตามรถก็อยู่ข้างซ้ายด้านโซ่หล่อลิ้นนะครับตัวนี้นะครับ นึกภาพออกไหมครับถอดออกมาแล้วก็ช็อตสายเหมือนกันนะครับ พร้อมนะครับสองอย่างแล้วนะครับ ข้างบนที่ขั้วตรวจสอบช็อตสายสีน้ำเงินกับเขียวดำใช่ไหมครับ เซนเซอร์ปลั๊กเซนเซอร์นะครับไม่ใช่ไปช็อตเซนเซอร์ปลั๊กเนี่ยปลั๊กไฟเห็นไหมครับสายไฟ ปลั๊กไฟของเซนเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับช็อตกันเลยมันมีสองเส้นนะครับก็จับช็อตกัน มั่นใจให้แน่นนะครับแน่นนะครับ ถ้าหากไม่มีเครื่องเครื่องมือพิเศษต้องให้แน่นหนามั่นใจแน่นหนานะครับทั้งสองจุดนะครับ ต่อไปเปิดกุญแจ on นะครับ เปิดกุญแจเสร็จ หลังจากเปิดกุญแจให้เริ่มเลยนะครับเริ่มนับไม่ไม่ให้เกินสิบวิ ก็คือถอด ถอดสายช็อตกันที่เซ็นเซอร์ปลั๊กเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ถอดออกให้ทันสิบวินะครับไม่ต้องไปเสียบคืนเหมือน อการลบนะครับอันนี้การรีเซ็ตนะครับ เข้าใจไหมครับ อถอดออกโอ้ยสิบวินาทีนี่นานๆเหลือๆนะครับ ไม่น่าพลาดนะครับ ถ้าพลาดก็คือคงจะเสียบให้แน่นนะครับเสียบให้แน่น หาสายไฟให้เหมาะสมทดสอบเสียบ อ่า อ่าก็คือถอดออกให้ทันสิบวิแค่นั้นเองไม่ต้องไปเสียบคืนนะครับ จบกระบวนการง่ายไหมครับ ง่ายนะครับง่าย แต่ทำแล้วมันประมาทนะครับใหม่ๆสำหรับในช่างที่เปิดร้านก็ควรจะไปหาซื้อมาให้ได้นะครับซื้อมาไม่ได้ก็ลองทำเองนะครับ ทำให้มันสะดวกเรานะครับสะดวก รีเซ็ตลูกค้านั่งดูรถอยู่นะครับด้วยความเป็นห่วงใยมีผลนะครับ จำได้ไหมครับขั้นตอนที่หนึ่ง หาขั้วตรวจสอบให้เจอ เจอเสร็จเสียบเครื่องมือพิเศษนะครับ เสียบเครื่องมือพิเศษไม่พอนะครับมาถอดปลั๊กเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับแบบนี้ ถอดแล้วช็อตกัน อย่างนี้มันไม่มีเครื่องมือพิเศษมันก็จะเป็นสายไฟบ้าน สายเดี่ยวนะครับแข็งๆตัวเล็กนะครับไม่ใช่สายใหญ่นะครับ สายไฟบ้านมีหลายขนาดนะครับ ช็อตกันแบบนี้ ช็อตสองจุดแล้วนะครับเปิดกุญแจ on นะครับ เปิดกุญแจ on แล้วก็ดึงออกให้ทัน สิบวิหลังจากเปิดกุญแจก็คือเริ่มนับนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โหนานมากนะครับ เหลือๆนะครับแล้วถ้าหากว่าทำสำเร็จมันจะ แสดงผลยังไงไม่สำเร็จแสดงผลยังไงเรามาดูกันนะครับ อ่านี่นะครับการปรับตั้งสำเร็จลักษณะของการกระพริบของหลอดไฟ เอฟ ไอ นะครับ มันก็จะกระพริบปิดหนึ่งวินะครับยาวประมาณหนึ่งวิ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ แล้วเว้นวรรค หนึ่งจุดสอง วินะครับ ปิด ปิด ปิดแบบนี้นะครับฟังเสียงนะครับ แล้วก็ เราไปถอด สายทันสิบวิถอดสายที่เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ก็คือทำสำเร็จนะครับมันก็จะ กระพริบทีนะครับเมื่อกี้กระพริบห่างนะครับ ปิด ปิด ปิ๊บนะครับพอไปถอดปุ๊บทันสิบวิมันก็จะกระพริบทีปิ๊บ ปิ๊บเร็วก็คือกระพริบเร็วขึ้นนะครับ เว้นระยะ ศูนย์จุดสาม วินะครับ กระพริบ ศูนย์จุดสาม เว้นระยะ ศูนย์จุดสาม นะครับตัวเลขตัวนี้ไม่ต้องไปจำนะครับไปดูหน้างาน อลองทำดูนะครับ ถึงแม้รถจะไม่เป็นไรก็ทำดูได้นะครับรีเซ็ตได้นะครับ มันคงไม่พังง่ายขนาดนั้นนะครับ อี ซี เอ็ม นะครับว่าทำตามขั้นตอน แต่ถ้าไม่สำเร็จนะครับ ก็คือถอดสายที่เซ็นเซอร์ไอ้ปลั๊กเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องไม่ทันนะครับสิบวิ ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่นะครับ อถอดไม่ทันนะครับ ผลที่ออกมานะครับนี่ครับถอดไม่ทันสิบวิ มันกระพริบเหมือนกันเนี่ยนะครับพอไปถอดมันเลยสิบวิไปแล้วนะครับมันก็จะติดค้างนะครับ ต่อจากนี้มันก็จะติดหลอดไฟไปก็จะติดค้างอ่าแค่นี้เองต่างกันอย่างนี้นะครับ อ่าก็ ถ้ามันไม่สำเร็จก็ปิดกุญแจนะครับแล้วก็ไปทำใหม่เริ่มใหม่นะครับ ทำตามขั้นตอนใหม่นะครับ ก็ ช็อตสายเหมือนเดิมปิดกุญแจแล้วช็อตสายต่างๆให้เรียบร้อยตรวจสอบความแน่นหนานะครับไม่ใช่ว่าเสียบหลวมๆนะครับ พอเปิดกุญแจ on ปุ๊บแล้วก็ถอดสายนี้ออกเลยถอดออกทั้งสองสายเลยก็ได้นะครับ ให้ทันสิบวินะครับ ก็จะเป็นการ ปรับตั้ง ตำแหน่งลิ้นเร่งใหม่นะครับ มันก็จะแมทกันมันก็กล่อง อี ซี เอ็ม ก็จะรู้นะครับ ก็จะ ได้รับข้อมูล จากเซ็นเซอร์ต่างๆเข้ามาก็จะประมวลเหตุการณ์อย่างถูกต้องแม่นยำการจ่ายน้ำมันก็จะถูกต้องรถก็จะไม่ออกอาการนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างโดนล็อกไว้หมดแล้วนะครับ ที่มันต้องรีเซ็ตเพราะว่ามันยังไม่รู้ว่าจะ เริ่มต้นยังไงนะครับ อี ซี เอ็ม มันงงนะครับ ประมาณนี้ครับการรีเซ็ตชุดเรือนเร่งเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็เป็นอันว่าจบ นะครับใน ส่วนของ ส่วนควบคุม อี ซี เอ็ม นะครับต่อไปก็จะเป็น พื้นๆเป็นเห็นคอมเมนต์นะครับไฟแสงสว่างไฟอย่างอื่นนะครับที่สำคัญ ไฟหน้าไม่ติดเนี่ยก็ไม่รู้จะไปยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาว่าไฟ เอฟ ไอ ผมทำไมไม่ติดนะครับก็จะเป็นคลิปต่อต่อไปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางนะครับเป็นประโยชน์นะครับ นึกอะไรไม่ออกเปิดดูสาระพันคลิปนะครับเปิด playlist เป็นก็จะหาคลิปง่ายนะครับคลิปเป็นเป็นพันๆคลิป นะครับเปิด playlist อันนี้ก็จะวางใน playlist ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์เทคนิควิธีการ เทคโนโลยีต่างๆในมอเตอร์ไซค์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ